ก็คือ White Dragon นี่คือชื่อสายพันธุ์ของหม่อน mulberry อีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็ผลของหม่อนพันธุ์นี้ก็คือ พอสุกแล้วเป็นสีขาวความยาวของหม่อนสายพันธุ์นี้ก็คือความยาวก็ประมาณ5นิ้วครึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับฟังไม่ผิดเนาะก็คือความยาวของหม่อน mulberry เนาะ5นิ้วครึ่งเดี๋ยวจะขึ้นภาพซ้อนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขึ้นภาพ overlay เนาะ สวัสดียามบ่ายทักทายเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับช่วงบ่ายวันนี้พาเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ใบของหม่อน mulberry สายพันธุ์ White Dragon ท่านผู้ชมครับคือ White Dragon เป็นชื่อภาษา White ก็น่าจะหมายถึง สีขาวหรือเปล่าครับแล้วก็คำว่า Dragon น่าจะแปลความหมายว่ามังกรหรือเปล่าครับก็คือแบบ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยของบ้านเราแล้วคือเรียกว่าขาวหรือเปล่าประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับคือ White Dragon นี่คือเป็นชื่อสายพันธุ์ของหม่อน mulberry อีกสายพันธุ์หนึ่ง แล้วก็ผลของหม่อนสายพันธุ์นี้ก็คือพอสุกแล้วเป็นสีขาวท่านผู้ชมครับความยาวของ หม่อนสายพันธุ์นี้ก็คือความยาวก็ประมาณ5นิ้วครึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดเนาะก็คือความยาวของหม่อน mulberry เนาะ5นิ้วครึ่งเดี๋ยวจะขึ้นภาพซ้อนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขึ้นภาพ overlay เนาะ ให้ท่านผู้ชมดูว่าคือแบบเราเคยวัดขนาดว่า วัดขนาดของความยาวของหม่อน mulberry สายพันธุ์นี้ก็คือ White Dragon เนี่ย เราเคยแบบ อะไรนะเราเคยเสียบยอดแล้วก็เราเคยเห็นมาแล้วแล้วก็ไปชิมมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยได้ภาพไว้เก็บภาพไว้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับคือพอดีว่าเธอถือกระดาษ A4 มาด้วยเดี๋ยวจะ เทียบเคียงดูว่ากระดาษ A4 กับใบของหม่อนนะฮะท่านผู้ชมครับ ว่าใครจะใหญ่กว่ากันประมาณนี้ <laughs> นะครับท่านผู้ชมก็คือเนี่ยเลยครับท่านผู้ชมครับประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมครับใหญ่ประมาณนี้เลย น่าจะใหญ่กว่ากระดาษ A4 นิดหน่อยนะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะกระดาษ A4 เนาะไม่ถนัดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะนี่กระดาษ A4 ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เทียบเคียงขนาดแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับเดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปดูว่า ต้นกำเนิดของ White Dragon นี่มายังไงและ มายังไงแบบไหนแล้วก็ทำยังไงถึงจะทำการขยายพันธุ์ได้ด้วยวิธีนี้และแบบนี้อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ เพิ่มว่าใบท่านผู้ชมใบข้างหลัง ใบด้านหลังก็คือแบบใบใหญ่เช่นกันท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆท่านผู้ชมดูข้างใบข้างหลังด้วยข้างหลังก็คือนี่เลยท่านผู้ชมครับใบเบลเลอร์อะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมใบใหญ่มากเลยบ้านเพื่อนๆท่านใดแบบ มีหม่อนใบใหญ่ขนาดนี้บ้างไหมครับท่านผู้ชม ใหญ่กว่ากระดาษ A4 ครับพูดได้เลยว่าคือใหญ่กว่ากระดาษ A4 เมื่อสักครู่ก็คือ ทาบใบให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวอีกรอบนึงก็ได้ท่านผู้ชมครับอีกรอบนึงก็ได้เนี่ยกระดาษ A4 ใช่ไหมเดี๋ยวจับขั้วของหม่อนนะ จับที่ขั้วของหม่อนท่านผู้ชมครับเห็นไหมดูใบ ใหญ่กว่ากระดาษ A4 นิดหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะล้นออกมาล้นออกจากกระดาษ A4 มาเห็นไหมฮะท่านผู้ชม ล้นออกมาด้านล่างก็ล้นออกมาเห็นไหมฮะนี่คือขนาดใบของหม่อนนะท่านผู้ชมครับใบใหญ่กว่ากระดาษ A4 เห็นไหมท่านผู้ชม <laughs> ก็คือใบใหญ่มากเลยคือแบบนี่คือใบที่เขาสมบูรณ์นะฮะท่านผู้ชมครับใบสมบูรณ์ท่านผู้ชมดูจากด้านบนเนาะพอดีว่าอยู่ใกล้กับสายพันธุ์อื่นด้วยอะไรเงี้ย ดูจากใบใหญ่ๆนู่นที่อยู่ด้านบนนู่นครับ อายุของพืชก็คือไม่นานนะฮะท่านผู้ชมครับอายุของพืชไม่นานเนาะเนื่องจากว่าคือเรา เพิ่งจะเสียบยอดไว้เพิ่งจะเสียบยอดไว้ก็ประมาณ1 ปีประมาณปีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปดูแท็ก ไปดูป้ายไปดูแท็กก็คือที่ติดไว้กับต้นหม่อนของเรานะท่านผู้ชมครับว่า เราปลูกได้ใบใหญ่ๆยังงามๆแบบนี้แล้วก็ ความอายุของพืชนี่คือประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อายุของพืชนี่คือกี่เดือนกี่ปีถึงจะได้สูงขนาดนี้จะได้งามขนาดนี้อะไรประมาณนี้อันนี้คือท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าใบของเขานี่คือยังเจริญงอกงามอยู่ยังไปต่ออยู่ยังใบอ่อนอยู่อะไรประมาณนี้แสดงว่าเขายังเก็บสะสมอาหารอยู่ทีนี้คือยัง เขาในช่วงที่เขาสะสมอาหารนี่คือเราไม่ต้องให้น้ำไม่ต้องให้ปุ๋ยเลยอะไรประมาณนี้ ท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะกิ่งนี้ยอดนี้ท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะ ใบนี้คือใบสุดท้ายของกิ่งนี้ท่านผู้ชมครับยอดเขาหยุดแล้วท่านผู้ชมปล่อยให้เขายอดเขาหยุดแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะเนี่ยพอยอดเขาหยุดแล้วทีนี้เขาก็คือสะสมอาหารในช่วงนี้คือเขาสะสมอาหารอยู่ท่านผู้ชมไม่ต้องไปให้ปุ๋ยให้อะไรเขาเลยนะปล่อยเลยนะครับท่านผู้ชม ปล่อยไปเลยนะฮะท่านผู้ชมครับปล่อยให้เขาไป หาอาหารให้เขาสะสมอาหารแล้วก็ตากิ่งก็จะแก่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวพอปลายฝนต้นหนาวเราลงมาทำผลทีเดียวเลยอะไรประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่ก็คือแบบใบใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวเราข้ามเราลอดรั้วข้ามไปนู่นแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่า ไปดูว่ากิ่งด้านโน้นเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ฮะเดี๋ยวแวะไปดูกิ่งด้านโน้นนะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะด้านบนก็คือแบบโอ้ยมีแต่ใบใหญ่ๆนั่นเลยท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ นู่นเลย บ้านเพื่อนๆท่านใดที่มีหม่อนใบใหญ่ขนาดนี้มั้งครับท่านผู้ชม เราสามารถที่จะนำใบเนาะเดี๋ยว โอกาสหน้าก็นำใบไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้เนาะประมาณนี้ไปทำนวัตกรรมอย่างอื่นบ้างอะไรประมาณนี้เดี๋ยวได้เก็บใบไปสตาร์ฟไปเนาะเพราะว่าใบเขาสวยมากเลย <laughs> ใบเขาสวยมากเลยครับผม ท่านผู้ชมเพื่อนๆท่านผู้ชมดูสังเกตดูแล้วใบเขาโอ้โหอย่างงามเลยใบใหญ่มากเลยคือแบบเนี่ยคือใบ เป็นหม่อน mulberry ที่เป็นหม่อน mulberry ที่สายพันธุ์นี้คือ ใบใหญ่ที่สุดแล้วก็ใบ ใหญ่ที่สุดยังไม่พอยังลูกยัง ยาวที่สุดของตระกูลหม่อน mulberry ของ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มุดรั้วเข้ามาที่ในสวนเราเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับเปิดว่ากิ่งหนึ่งที่ยื่นไป ด้านนอกนู่นคือไปนอกสวนเราแล้วก็คือแบบต้องออกไปถ่ายด้านนอก สักนิดนึงท่านผู้ชมครับ แล้วก็ตอนนี้เรามุดรั้วเข้ามาในสวนเราเราจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าที่ต้นตอของหม่อนพันธุ์ไทยสายพันธุ์ไทยดั้งเดิมของเราคือแบบใบ นี่เลยท่านผู้ชมใบแฉกๆใบแหว่งๆที่สวยอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่เลยอันนี้คือหม่อนพันธุ์ไทยของบ้านเรานะฮะท่านผู้ชมที่ก่อนเราเคย ใส่ต้มยำทำแกงอะไรประมาณนี้เนาะทำกับข้าวใส่ต้มยำทำแกงอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้เราคือใช้เป็นต้นตอให้กับหม่อนพันธุ์ดีคือทุกๆสายพันธุ์หนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยท่านผู้ชมไฟดากอนที่เรามาดูวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาดูป้ายที่เขียนไว้ว่า เขียนป้ายไว้วันที่20เท่าไหร่นะที่28สิงหาคม2566ก็คือนี่เลยท่านผู้ชม เดือนหน้าก็จะครบปีแล้วนะท่านผู้ชมครับเดือนหน้าก็จะครบ1ปีเนาะนี่คือเขียนไว้ไว้ดากอนนะครับท่านผู้ชมก็คือแบบนี่เลย ครบ1ปีเสร็จแล้วก็ทีแรกเราก็คือแบบมีอยู่4กิ่งต้นตอเขามีอยู่4กิ่งเนาะแต่ว่าเผอิญว่า เรานำที่เรานำกิ่งมาคือแบบ นำกิ่งเล็กๆมาเสียบยอดไว้บนกิ่งเนี้ยคือเขาติดเพียงแค่2กิ่งที่เหลือ2กิ่งเขาไม่รอดท่านผู้ชมครับเพราะก็ไม่เป็นไรเนาะ เลี้ยงเท่าที่รอดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็คืออายุยังไม่ถึงปีใช่ไหมครับเพราะว่าปี66เนาะปีนี้ปี67เดือนหน้าก็จะครบ1ปีแล้วก็คือแบบเขาอยู่บนต้นตอพันธุ์ไทยอะไรประมาณนี้ แล้วก็กิ่งขนาดเขาก็โอเคอยู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปีนี้เราก็คงจะได้กินลูกกินผลเห็นลูกเห็นผล ได้ชิมผลของต้นนี้นะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าต้นใหญ่ต้นแม่เขาก็คืออยู่ในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ต้นโตกว่านี้ใหญ่มากเลยประมาณ 2-3 ปีอะไรประมาณนี้ฮะนั่นคือใหญ่มากแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เดี๋ยวจะตัดกิ่งเดี๋ยวตัดกิ่งของต้นตอพันธุ์ไทยดั้งเดิมของเราออกไปนะเขาจะแย่งอาหารกันอะไรประมาณนี้ ตอนนี้คือเราก็ให้อาหารให้ปุ๋ยไปแล้วตั้งแต่ตอนก่อนที่จะถึงฤดูกาลคือหน้าฝนอะไรประมาณนี้ช่วงนี้คือเขาก็คือนำอาหารไปหล่อเลี้ยงต้นกิ่งตาเขาอะไรประมาณนี้ให้เจริญเติบโตเสร็จแล้ว ก็ช่วงที่แบบปลายฝนต้นหนาวท่านผู้ชมครับคือเขาก็น่า จะมีลูกมีผลให้เรา ได้ชิมอะไรประมาณนี้ตอนนี้ช่วงนี้คือเขานำอาหารทุกอย่างไปเลี้ยงกิ่งตาอยู่อะไรประมาณนี้กิ่งตาเอาไปเก็บอาหารไว้กิ่งตาทุกกิ่งทุกตาอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะออกลูกตอนช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราก็จะได้ชิมหม่อน mulberry สายพันธุ์ ที่แบบมีความยาวที่สุดของตระกูลหม่อน mulberry คือความยาวประมาณ5 นิ้วครึ่งประมาณนี้ท่านผู้ชมครับประมาณ5 นิ้วครึ่งเนาะตอนนี้เราปล่อยเขาสูงยาวไปก่อนอะไรประมาณนี้ไหมครับแค่กิ่งเล็กๆที่เรานำมาคือแบบเชื่อเลยว่าคือ ต้นตอพันธุ์ไทยของเราคือจะส่งผลหมายถึงว่าให้กิ่งหม่อนสูงยาวนู่นเลยท่านผู้ชมประมาณ 5 เมตรน่าจะได้อยู่ <laughs> ประมาณนี้ครับประมาณ5 เมตร7 เมตรอะไรประมาณนี้สูงไปเลยอะไรประมาณนี้ทั้งที่แบบต้นตอขนาดแค่นี้เองนะฮะท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ต้นตอพันธุ์ไทยนี่คือมหัศจรรย์มากเลยเห็นไหมครับ สามารถนำอาหารที่ขึ้นไปเลี้ยงกิ่งไปกิ่งกระโดงสูงไปนู่นเลยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราปีนี้เราจะได้ชิมผลหม่อน mulberry กันว่าคือแบบผลหม่อน mulberry สายพันธุ์ White Dragon หรือมังกรขาวเนี่ยมีรสชาติหวานอร่อยเพียงไหนประมาณไหนประมาณใดอะไรประมาณนี้มีความหวานจะประมาณกี่บิตอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมปีนี้รับรองแน่นอนว่าเราจะได้ชิมกัน